สวัสดีจ้า คุณนักเดินทาง อ๋อ ดูเหมือนคุณมีอะไรกังวลใจนะคะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ บางทีอยากลองบอกฉันไหม หรือบางทีฉันอาจจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะ <laughs> น่าอายจัง แค่มาเจอกันโอเคแล้วเหรอคะ ถ้าคิดอย่างนั้นจริงๆ ก็ดีใจมากๆเลยล่ะค่ะ อ๋อ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงเวลาที่รู้สึกแย่เหรอคะ อ๋อ อืม อ๋อ ปลาตากแห้งเผ็ดๆร้อยตัว เอ๊ะ เอาปลาตากแห้งเผ็ดๆร้อยตัวมาให้สิคะ แล้วต้องสัญญานะ ว่าจะไม่บอกใครเด็ดขาด <laughs> ถ้าทำได้แล้วก็จะยอมบอกความลับของไอดอลให้นะ <laughs> อืม <laughs> พอเวลาที่รู้สึกเศร้าขึ้นมา ก็มีบันทึกเล่มนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ก้าวต่อไปได้ อ๋อ มันไม่ใช่บันทึกธรรมดานะคะ มันเต็มไปด้วยคำชื่นชมและความหวังจากทุกคนที่คอยห่วงใยฉันค่ะ แน่นอนว่ามันก็มีคำติเตียนด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้อดกลั้นไว้ได้ค่ะ เหมือนกับ โอ้โอ้ย เออเหมือน ถ้าให้วัดระดับความหวานของนม Sweet Flower ที่หนึ่งแก้วเท่ากับสิบ Barbara ก็คงหวานเท่ากับสิบแก้วเลยล่ะค่ะ เออจริงๆเลย ไอ้คำพูดน่าอายแบบเนี้ย ไปเอามาจากไหนกันนะ คุณเองก็อยากเขียนลงไปในบันทึกนี้ด้วยเหรอคะ นี่ อย่าแกล้งกันสิคะ อย่าลืมสิคะ ว่าสัญญากันแล้วว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับน่ะ แต่ว่า ถ้าคราวหน้าเราได้คุยกันอีก บางทีอาจจะให้ลองเขียนดูก็ได้นะคะ อ๋อ จะว่าไป วันนี้มีเรื่องที่ต้องทำที่โบสถ์อีกหน่อยนะคะ เอ๊ะไม่เป็นไรหรอก พวกเราคงได้เจอกันอีกเร็วๆนี้แน่ค่ะ จะตั้งตารอวันนั้นนะคะ งั้น บ๊ายบาย